เป็นเครื่องที่แรงที่สุดในตอนนี้และไม่ถึงแสนรายได้นะครับเฉียดครึ่งแสน เป็นเครื่องที่กินไฟน้อยนะครับ แล้วก็แรงมาเต็มหลังจากขุดเสร็จนะครับ ขายที่ไหนนะ เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ Jay BitcoinMiner นะครับ วันนี้นะครับ เรามาเจอกับเครื่องใหม่อีกแล้วนะครับ เป็นเครื่องที่แรงที่สุดในตอนนี้และราคาดีมากๆนะครับ ไม่ถึงแสนนะครับ นั่นคือ XT Box นั่นเองนะครับ นี่ XT Box นะครับอึ๊บนี่XT Box นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับว่า XT Box เนี่ยรายได้นะครับ เฉียดครึ่งแสนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ หน้าตาเครื่องจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อน XT Box นะครับ แรงขุด 560 GH นะครับ กินไฟ 400 วัตต์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ รายได้ตอนนี้ 580 GH จัดส่งด่วนได้นะครับ 2-3 วันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบได้ของเลยเนี่ย ตัวนี้คือ 99,000 ทุกคน แต่ถ้าเกิด Pre-order นะครับ จะอยู่ที่ 85,000 เท่านั้นนะครับตอนนี้พร้อมส่งขึ้นไปหลักแสนแล้วขออภัย นะครับตัวนี้คือ Pre-order 85,000 เท่านั้นนะครับ นี่หน้าตานะครับ หน้าตาคล้ายตัวของบล็อกรุ่นอื่นหรือว่า Mini Dock B HS Box อันนี้ก็คือ XT Box นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ มาดูรายได้ก่อนนะ ให้ยั่วๆนิดนึงนะครับ นี่ให้ดู XT Box นี่ให้ดูกล่องก่อน XT Box นะครับ นี่รายได้ของเขาตอนนี้นะฮะ ก็อยู่ที่ 580 GH 400 วัตต์นะครับ 85,000 รายได้ 48,000 นะครับ ค่าไฟพันกว่าบาทเหลือ 70,000 47,000 ครับ 1.8 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 1.7 เดือนโรงไฟฟ้า 1.8 เดือนเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูได้ที่เว็บนะครับ homegadget.co.th นะครับ เป็นบริษัทเราเองนะฮะ เข้ามาที่ XT Box นะครับ หน้าตาเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เหมือนกันไหมครับ นะฮะ ตัวนี้นะ ก็คล้ายๆอยู่นะครับ เหรียญที่ขุดได้นะครับ ก็คือเหรียญนะครับ ทารินะครับ TARI ทารินะครับ XT Box ขุดทารินะครับ แล้วก็ Algorithm คือ XTM นะครับ แรงขุด 580 GH นะครับ กินไฟ 400 วัตต์นะ รายได้ตอนนี้คือ 48,900 นะครับ จะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้าง แต่ก็ยังสูงอยู่นะครับ อันนี้รายได้ต่อวันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test กันดีกว่านะครับ แล้วสิ่งที่มีในกล่องนะครับ มันก็จะเป็นตัวของเครื่องแล้วก็ให้ดูอย่างอื่นในกล่องบ้างนะครับ ก็จะมีตัวของเสา Wi-Fi นะครับ ในนี้นะ แล้วก็ตัวคู่มือนะครับนี่เสา Wi-Fi คู่มือนะครับ ขนาดเล็กย่อมเยาเพราะว่าทุกอย่างจะเป็น QR code หมดนะครับ สามารถสแกนแล้วก็ดูคู่มือได้ เพราะในนี้เป็นเล่าเรื่องราวของ Goldshell เท่านั้นนะครับนอกแล้วก็จะมี QR code ให้นะครับ ข้อควรระวังต่างๆนะครับประมาณนี้นะครับไปดูเครื่องกันนะครับ ตอนนี้เราเสียบตัว power supply แล้วก็สายแลนนะครับ power เนี่ยใช้power 500 วัตต์ขึ้นไปก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เสียบสายแลนเสียบตัวไฟเข้าไปในที่ตัวเครื่องนะครับ ข้างหลังเครื่องก็จะเห็นตัว sink นะครับระบายความร้อนนะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยที่เสียบก็จะมีพัดลมนะครับเนี่ยลมเนี่ยจะออกช่องดูดตรงพัดลมนะแล้วเป่าออกมาทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องขัน Wi-Fi นะครับ แล้วปุ่ม Reset แล้วก็ไฟนะครับ status นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องกันเลย ทุกคนสามารถติดตัวเบรกเกอร์ Wi-Fi หรือปลั๊ก Wi-Fi ได้นะเพื่อควบคุมเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องก็จะมี cloud ในการควบคุมอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเปิดตัวเครื่องนะครับเปิดแล้วนะครับ ไฟก็ status ก็จะขึ้นแบบนี้นะแล้วก็เดี๋ยวรอเครื่องทำงานนะครับ เราก็ใช้ตัวแอปพลิเคชันไม่ใช่แอปพลิเคชันเว็บไซต์นะครับ ของ Goldshell ในการหาตัวเครื่องนะครับ สามารถ search นะครับ Google ได้เลยว่า Goldshell Finder นะครับ กดอันแรกเลยนะครับ ก็จะหา IP เครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปตั้งค่าเครื่องนะครับ ค่อนข้างใช้งานง่ายเลยนะครับ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แล้วก็ unlock นะครับ ด้วย password นะ1ถึง9นะครับ เป็น password default ของเครื่องนะครับ unlock เสร็จนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าเครื่องได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามี pool อะไรบ้างนะ default ของตัวเครื่องอยู่ที่ pool DX pool นะครับ แล้วก็ตัว System นะครับ ก็คือมี Auto DNS Auto DHCP นะครับ แล้วก็รองรับ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ Control ผ่าน Cloud Control Setting ได้นะครับ เปลี่ยน password ได้ อัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้นะครับ Restart แล้วก็ Reset ได้ อ่ะ เราเริ่มจากเซตเครื่องเลยนะครับ เราก็ ใช้ตอนนี้เขาใช้ DX Pool นะครับ เราก็ตามเขาเลยก็ได้นะครับ หรือไปดูที่ตัว Pool Status ก็มาที่ Pool State ไม่ใช่ Pool Status นะฮะ แต่ search เหรียญที่ใช้ขุดนะครับ ก็คือเหรียญทารินะครับ TARI นะครับ ทารินะครับ ตัวนี้ Algorithm มันเป็นตัวของAlgorithm XTM นะครับ XTM นะมีหลาย Algorithm นะครับงั้นสามารถเลือกดูนะครับได้หลังจากเลือกแล้วนะครับ เราดูจาก default ของเครื่องนะ Algorithm ของ XTM จริงๆ คือ SHA 3x นะครับ ซึ่งก็จะมี pool คือ DX pool นะครับ Lucky Pool แล้วก็ pool อื่นๆนะครับ เราเอาเป็น DX pool แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็น pool ที่เคยใช้นะครับ แล้วก็นิยมสุด และยังรองรับอีกหลายเหรียญด้วยนะ พวก AELO XMR ต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวทาริกันนะครับ กดคลิก Start ดูนะครับ ก็ให้เลือกตัวเหรียญนะครับ เราก็หาเหรียญที่เป็น XTM นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะบอกตัว XTM มาว่า URL อะไรนะครับ แต่จริงตัวเครื่องนะครับก็มีการเซตตัว XTM มาแล้วแหละนะครับ เราก็สามารถdelete ทิ้งนะครับ แล้วก็ใส่ pool ใหม่เข้าไปได้นะครับ อาจจะเป็น remove อันนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็สามารถ add เข้าไปนะครับอ๋อจริงๆอีกอันนี้คือ Lucky Pool นะครับนี้มันเลือกได้เลย DX Pool นะครับ แล้วก็ใส่ worker นะครับ ก็ต้องใช้ account name worker name นะครับ ก็ต้อง login ก่อนนะครับ หลังจากเรา login เรียบร้อยนะครับ จะมี account ตรงนี้นะ เราก็ตั้งขึ้นมาเองนะครับ มันให้มีการ add account นะครับ เนี่ยสามารถ add sub account เพิ่มได้นะครับเรา add เสร็จนะครับ เราก็เอามาใส่ที่เครื่องนะฮะ dot อันนี้ก็ตามด้วยชื่อเครื่องไปนะครับ ตัวนี้เป็น xt นะครับ แล้วก็ password ใช้อะไรก็ได้นะครับ เซฟได้เลยนะ พอเรา add เสร็จนะครับ เราก็ทำการเลื่อนนะครับ เอาเมาส์เลื่อนนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาอันบนสุด เครื่องก็จะหันมาขุดอันบนสุดนะครับ ซึ่งเป็น pool เราแค่นี้เลยนะครับ ตัวเครื่องนี้นะ หลังจากล็อกอินเสร็จนะครับ ก็เข้ามานะครับที่ตัว Account นะครับ แล้วก็สามารถเลือกนะครับ ตัวของ ขออภัยไม่ใช่เขาไปที่ pool นะครับ แล้วสามารถเลือกตัวของ XTM นะครับ ที่เราขุดอยู่นะ ตอนนี้เรา run มาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือ แรงขุดเริ่มขึ้นแล้วก็นิ่งแล้วนะครับ ก็แรงขุดเมื่อกี้ขึ้นไปถึง 580 GH แล้วนะครับ ก็มีสวิงลงมาบ้าง 577 นะฮะก็ถือว่าแรงขุดตรงนะครับ ตามเป้าหมายนะฮะของเครื่องนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 60 องศานะครับ ไม่ร้อนเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ การกินไฟ เดี๋ยวผมให้ดูการกินไฟ อยู่ที่พอปล่อยสักพักก็ขึ้นมาแล้วครับ ตัว 579 แล้วนะครับ ตอนนี้นะ แล้วก็ขึ้น 580 ก็ประมาณนี้ 577 ถึง 580 นะครับ แรงขุด สูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ ประมาณ 580 นิดๆนะครับประมาณนี้แหละนะ แล้วก็พอแรงขุดเข้า pool นะครับ ก็จะดูstatus ได้ก็คือเนี่ย100กว่า GH นะครับ เป็นแรงขุดเฉลี่ย นะครับ แล้วก็มีกราฟให้ดูนะครับ ใน DX Pool 1เครื่องนะ แล้วถ้ามีเครื่องอื่นเราก็ตั้งชื่อเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะเป็น XT Box 2 3 4 ได้เลยนะครับ สามารถรวมกันขุดได้ หลังจากขุดเสร็จนะครับ ไป ขายที่ไหนนะ เดี๋ยวไปดูกัน ก็สามารถ search Google ได้นะครับว่า Tari Coin นะครับ แล้วก็ดู Coin Market Cap ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้นะฮะ เป็นเหรียญ ที่มีการเทรดอยู่ที่ MEXC นะครับ XC xt.com นะครับbitconomy.com นะครับ แล้วก็ Safe Trade นะครับ Orbix นะครับ BTS แล้วก็ CoinEx นะครับ ถ้าที่เราเคย ก็เรา volume สูงสุดก็คือ MEXC นะครับ ก็ใช้ MEXC ก็ได้นะครับ MEXC.com นะ หรือใครถนัด CoinEx ก็ ไปที่ CoinEx ก็ได้ นะครับ ก็ทำการล็อกอินให้เสร็จสรรพนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาในตัวของ MEXC แล้วนะครับ ก็สามารถ deposit ได้เลยนะ ถ้าเกิดฝาก100ดอลลาร์นะครับ ได้200ดอลลาร์ด้วยนะ หรือว่าจะเป็นเหรียญของเราที่ XTM นะฮะ ตัวนี้นะครับ XTM นะ ก็จะมีกระเป๋าเหมือนกันนะครับ ก็สามารถ Copy นะครับ แล้วไปที่ DX Pool นะครับ ไปที่ Setting นะครับ หลังจากเราขุดมาสักพักนะครับ มันก็จะ มันก็จะเข้ามาแรงขุดที่ 586 GH แล้วนะครับ เหรียญก็จะเข้ามาที่ balance เรื่อยๆนะ แล้วก็เนี่ยครับ มัน active เข้ามานะ แล้วเราก็มาที่ asset นะครับ ถ้าเกิดจะโอนออกเลยเนี่ยก็มาที่ asset ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการโอนนะครับ ก็จะสามารถมาที่ตัวเหรียญที่เรามีนะครับ ถ้าเหรียญมันต้องรอเข้ามาที่ asset ก่อนนะครับ ถึงจะ withdraw ออกไปได้ ตอนนี้ auto withdraw ยังไม่มีนะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่าง AELO นะครับ ก็จะ สามารถ withdraw นะครับ แล้วก็ใส่ตัวจำนวน แล้วก็ใส่ wallet ได้นะครับ ในการโอนออกนะ DX Pool เนี่ยก็สามารถกด AELO ได้นะครับ แล้วก็ตั้ง auto ได้ด้วย นะครับ stake ใน ALEO ใน ตัวของ DX Pool ได้ด้วยนะครับ ใครขุดเข้ามานะครับ ก็ทำการ stake ออกไปได้นะ ประมาณนี้หลังจาก withdraw นะครับ ก็จะมา exchange ใน X ตัว MEXC นะครับ MEXC Exchange นะครับ ก็สามารถซื้อขายในตลาดนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเหรียญที่เราสามารถขายใน Bitkub หรือ Binance ได้นะครับ ก็ Exchange เสร็จก็โอนออกมาแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็รันเครื่องมาสักพักแล้วมาดูstatus กันนะครับ ก็ถือว่านิ่งใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ 583 GH แล้วนะครับ ตัวนี้เข้า pool นะครับ ก็ เรียกว่าแรงขุดเข้า pool มา ตัวของ XTM นะครับ มาพอสมควรละนะ สูงสุดที่ 600 นะครับ แล้วก็มาที่ 576 เฉลี่ยก็ประมาณ 580 นะครับ ก็ประมาณนี้นะ กับเจ้าตัวXT Box นะครับ ใครสนใจนะครับ ราคานะครับ ล็อตเดือนตุลานะครับ อยู่ที่ ราคาอยู่ที่ 85,000นะครับ รายได้ 48,000หักค่าไฟเหลือ 47,000นะ 1.8 เดือนเงินทุนแม่ไฟ 1.7 โรงไฟฟ้า 1.8 นะครับ แต่วางเองดีกว่า ง่ายกว่านะฮะ เสียงไม่ดังนะครับ เสียงไม่ดัง เสียงอยู่ที่ 54 เดซิเบลนะครับ ก็คือเป็นเสียงปกตินี่แหละ นะครับ เสียงที่เราเปิดแอร์ก็ประมาณนี้นะครับ 54 เดซิเบล นะครับ วัดไฟนะครับ อยู่ที่ 396 วัตต์นะครับ อยู่ที่ 396 วัตต์ ก็ถือว่าการกินไฟไม่เกิน 400 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่กินไฟน้อยนะครับ แล้วก็แรงมาเต็มนะครับ ก็เป็นเครื่องที่น่าสนใจเครื่องหนึ่งนะ ถ้าสนใจก็ inbox @jayhomeminer หรือเพจเครื่องขุดบิทคอยหารายได้นะครับ นี่เราวันนี้เราเข้ามา 2 เครื่องด้วยกันนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมจะส่งนะครับ อันนี้เครื่องหนึ่ง แกะให้ดูเครื่องนะครับ แต่ข้างในก็แบบนี้นะ มีเครื่องมีคู่มือนะครับ แล้วก็ ตั้งคู่กันได้ จะใช้แลนหรือ Wi-Fi ก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำให้เป็นแลนดีกว่านะครับเสถียรกว่านะ Wi-Fi มันไม่ค่อยเสถียร นะครับ นี่ให้ดู XT Box นะครับ การต่อนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ต่อ power นะครับ อันนี้ป้าย XT Box นี่เลย XT Box กับด้าน นี่นะครับ XT Box นะครับ นี่ก็มี2ตัวด้วยกัน นี่ก็ XT Box นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ มีบ้างนะครับโรงงานแปะสติ๊กเกอร์มามีที่หลุดเลย นะครับ ยึดไม่ดีนะครับ โอเค ก็รีวิวไว้ประมาณนี้นะครับเจ้า XT Box นะครับ ก็ตัวล็อตแรกเนี่ย การจะออกเดือนตุลาแต่ละอันนี้ล็อตเป็นล็อต test จากโรงงานที่ส่งมาให้ร้าน test นะครับ เราก็เลยเอามา test ให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยว มีคนจองไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา จะส่งนะครับ วันนี้ก็ลาไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ แล้ววันนี้ก็ ให้ดูราคาเครื่องต่างๆนะครับ ก่อนไป ก็จะมีพวกขุด Litecoin Dogecoin สีน้ำเงินด้านบนนะครับ ตอนนี้ที่เด่นก็จะมี L9 กับ L7 นะครับ แล้วก็ Bitcoin นะก็มี S21 S23 นะครับ S19 นะครับ แล้วก็ Avalon นะครับ พร้อมส่งตอนนี้ก็จะมี 116 1246 นะครับ Avalon Q Pre-order 59,000นะครับ พร้อมส่ง 69,000นะ Lucky Miner นะครับ V7 3,900 ตอนนี้โปรโมชั่นเหลือ 3,500 นะครับ แล้วก็ตัว 0.5 2,900 นะครับ XT Box ที่บอกไปนะครับ ถ้าใครอยากได้พร้อมส่ง inbox มานะ อาจจะเหลือหรือไม่เหลือเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ ทักมาก่อนนะครับ แล้วก็ AE นะครับ ก็ตอนนี้ของขาดตลาดโรงงานส่ง late นะครับกำลังรีบจะส่งอยู่ นะ ขออภัย AL พร้อมส่งนะ KS ก็เป็นเหรียญเก่าที่กลับมา ก็จะเป็นตระกูลที่ ตอนแรก ตัวรายได้ตกลงไปนะครับ แต่ว่ารายได้กลับมาดีจากเหรียญที่ราคาขึ้นนะครับ ก็เป็น Z15 Pro 129,000 นะครับ รายได้ 28,000 นะครับ หากค่าไฟละ 20,000 6 เดือนคืนทุนเนี่ยไฟ 4.6 โรงไฟฟ้า 6 เดือน Z15 นะครับ 49,000 นะครับ รายได้ 14,000 นะ หักค่าไฟเหลือ 9,000 นะครับ 5 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 3.5 ไฟฟ้า 5 เดือน Z15e นะครับ 35,000 นะครับ รายได้ 6,000 นะก็ไฟละ 2,000 15 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 5 เดือนไฟฟ้า 14 เดือน Z15 แต่อันนี้ผม น่าจะใส่ไฟผิดนิดนึงนะครับ อ๋อเออถูกแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Z15 Z11 นะครับ 12,900รายได้ 4,000 นะไฟเหลือ 3,000 4.2 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 2.9ไฟฟ้า 5.1 นะครับ ก็เป็นตัวที่ เพิ่มเติมขึ้นมาจาก list เดิมนะครับ ประมาณนี้นะ ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามได้ @jayhomeminer นะครับ แล้วก็นี่เครื่อง XT Box นะครับ ก็ inbox มา สั่งซื้อได้นะครับผมเสริมนิดนึงนะครับ ตัวนี้ที่ขึ้นมา 2 ตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะตั้ง Goldshell ครับให้ดูด้วยนะครับ ก็คือ เวลาควบคุมเนี่ย เราสามารถควบคุมผ่านคลาวด์ได้นะครับ ก็ล็อกอิน Goldshell ครับ ก่อนก็เลือกตรงนี้นะครับว่าไปควบคุมด้วย Goldshell ครับไหมกดตรงนี้นะครับ มันก็จะให้ล็อกอินนะครับ ก็ล็อกอินให้เรียบร้อย ก็สามารถ switch now นะครับ เพื่อล็อกอิน แล้วก็ล็อกอินนะครับ ล็อกอินเสร็จก็ ไปที่ตัวของ dashboard ก็จะเห็น status นะครับ miner นะครับ แต่เราต้อง add ตัวของ รหัส เข้าเครื่องก่อนนะครับ โดยใช้ ตัวของ account key ตรงนี้นะครับ ได้ account key แล้วเนี่ย ก็จะมาใส่ในส่วนของ system นะครับ แล้วก็ enable control นะครับ apply นะครับ อันนี้ใส่ 2 เครื่องนะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ในที่ระบบนะครับ เปิดใช้งานควบคุมใส่คีย์ นำมาใช้นะครับ อันนี้เปลี่ยน ก็จะประมาณนี้นะครับ พอ add key เสร็จนะครับ มาดูที่ตัวของ account setting นะครับ ก็จะเห็น dashboard เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมา ให้เรามาคลิกที่ตัว miner นะครับ ก็จะเห็นลายเครื่องเลยนะครับ XT Box 1 XT Box 2 นะครับ ขุดแรงขุดเป็นยังไงแล้วลงเป็นยังไงตั้งค่า action นะครับ เปลี่ยนชื่อได้ไฟล์ device นะครับได้ miner manage ก็คือ pool address นะครับ แก้ pool ได้นะ add pool ได้ นะครับ แต่ส่วนน่าจะใช้มอนิเตอร์นะ power mode เปลี่ยนโหมดได้นะ ประมาณนี้นะครับ หรือว่ามอนิเตอร์เครื่องอุณหภูมินะครับ ต่างๆผ่านเว็บนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวเว็บมอนิเตอร์ของตัว Goldshell นะครับ ที่สามารถมอนิเตอร์หลาย ๆ ตัวพร้อมกันได้เลยนะครับผม นี่ก็ลาไปนะครับ สวัสดีครับ